กรุงเทพมหานครจัดกิจกรรม กรุงเทพมหานครห่วงใยสุขภาพผู้ปฏิบัติงาน เพื่อตรวจสุขภาพแก่นักผจญเพลิงที่ร่วมปฏิบัติงานช่วยเหลือดับไฟ กรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้บ่อขยะแพร่กษาจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งปฏิบัติงานภายใต้ความเสี่ยง อาจได้รับสารพิษจากควันไฟสารเคมี ส่งผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาว โดยตรวจสุขภาพตามปัจจัยเสี่ยง ซึ่งหากพบความผิดปกติในเจ้าหน้าที่รายใด ก็จะส่งต่อไปรักษายังโรงพยาบาลต่อไป
เราก็เก็บข้อมูลเป็นพื้นฐาน แล้วก็มีการตรวจเป็นระยะระยะ เช่นหลังจากนี้ไป 3 เดือน หลังจากนี้ไป 6 เดือน หลังจากนี้ไป 1 ปี จนกระทั่งครบ 5 ปีนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าสุขภาพของนักผจญเพลิงทั้งหลายนี้ อยู่รอดปลอดภัยนะคะ ถ้ามีอะไรอยู่ระหว่างทางเราก็ส่งให้แพทย์ดำเนินการนะคะ รักษาเพื่อจะให้หายค่ะ
รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร